ครับก่อนเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับด้วยว่าทำไมคุณ
สวัสดีครับก่อนเตะเตะรถ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลูกยังไงขึ้นหนาบ่ขึ้นแม่
ลูกลง
โอ้ปาพาไปเบิ่งรถเร็วจอดไสนี่
สวัสดีครับ จอดพูดก็ได้ค่ะ
ไป
เอาเอาไป
มาเลยมาเลยจ้า
รักเด็ก
รักเด็ก
รักเด็ก อยากได้เด็กไหมจ๊ะ
นี่ดิ นี่ไปทักพี่โจสวัสดีครับลูกพี่ มาต้อนรับด้วยนี่ต้อนรับเป็นอย่างดี <laughs> เออเขามันนี่อาณาจักรคนบักไงเนาะจากที่จริงอยู่ข้างนอก
ตะกี้มีฟังหนีในทางหนีบ่ทันมี
แมนว่านี่เป็นหน้องปลาในร่องรถเยอะแคบๆนี่แหละตะกี้มาดูดีลาของสาวรถขายรถขึ้นอย่างนี้เขาดังดาวมาขายดีกันแท้เดี๋ยวนี้น่าเป็นยังไงเต้นพร้อมขายพร้อม
ขอยปาก ขอยมีน้ำมันพายไหม ไปถัดไปลูกค้า
นะ พ่ออายไปใส่บ่เป็นล่ะ
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อปากเด้อปากเด้อปาก
ทั้งทั้งนี่เป็นหยังนี่
ห้องใจดีก็อยู่นู่นเลย
สาวเอิร์ดทั้งทั้งนี่เป็นหยังซีเมนต์บ่
บอล่ะชั้นที่สองสต็อกอะไหล่ค่ะ ชั้นที่สามห้องผู้ทำงาน เออห้องที่ห้องทำงานท่านผู้บริหาร
อ๋อ
ชั้นที่สี่ห้องนอนค่ะ
อ๋อไปไปไปดูรถดีกว่าอ๋อไม่จะซื้อหรอก
นึกนึกว่าป้าป้าสีไปซันซี
โอ้เตอ่าเดินดูรถกันก่อนครับคลิปนี้
แต่ถ้ากินเบียร์ก็ชั้นหนึ่งค่ะ
ต้องกินเบียร์ชั้นหนึ่ง
มันไม่เสียไฟเลย กินเบียร์เมื่อปีเพื่อจะถามหาแนวอื่นหรอก
แล้วมันแสบไหม
นี่แหละเดินมากินเบียร์กับเดินแถวนี้แหละ
เงินค่ะแล้วมันมากเลยว่ะ
ถ้ารถคันไหนเป็นสีแบบเงาเงาๆหน่อยก็สาวเอิร์ดมาเตียนเฟียอยู่น้ำมูนี่แหละ มันก็เลยเหลี่ยมดี นี่นี่นี่จังตัวนี้ด้วยนี่
ตัวไหน
นี่นี่ตัวนี้
ร้อยยี่สิบซาซิด
สามเมตร
เออขีดสามเนี่ย
อยู่ประมาณล้านแปดห้า
ล้านแปดห้าตามสภาพดิ
yes ถ้าตามสภาพรถไปแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งล้านเจ็ดห้า
ใช่ ใส่ตูดสั้นนะคะ ไม่แพงแล้วก็ใช้ดีนะคะ ZX ร้อยสามสิบห้า
นี่นี่นี่
S สาม
เออนี่แหละฟันฟันที่พี่ว่าเขาเอาไว้ใส่นั่นฟันฟันตรง
สองพัน
อ่าฟันกวดหิมะ
อ่าฟันกดที่มากดขี้เล่น
แล้วผู้ใดจะเป็นคนสื่อ
นี่แหละพอเล่าเนี่ย
คอยจะคอยบ่คุยน้ำเจ้าแล้วค่ะสัตว์คอยจะคุยน้ำเพลิน
ฟ้าทายไงแต่ว่าเป็นผู้พอกับซีเลยคุณนี่แหละ
มีสองคันขีดสาม
เออ
แต่ถ้าร้านต้นๆน่ะ
โอ้ครับ
มาไฟแบบนั้นน่ะ ร้านสองทำให้อย่างนั้นเลย แต่ว่าเห็นสภาพรถก็ต้องมีร้องไห้
เขาเจ้าว่ามันเป็นน้ำไอ้ปั๊ม
ค่ะ
นิดนึงนะคะ
โซล่าร์ให้หมุนให้หมุนเติมเพิ่มน้ำมันขึ้นอีก เวลามันฮ้อนเครื่องมันดีกำลังตกลง ที่เขาทวงกันมาเครื่องมันอ่อนนั่นล่ะ มันดิเป็นแต่ยามมันฮ้อนแม่นบ่มันดิเป็นแต่ยามมันฮ้อนแม่นบ่ตอนเช้าก็เป็นเด้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแจ้งอาการลองถามสร้างเบิ่งไปแถวนั้นมันเป็นน้ำหยังลองถามเบิ่งไปสร้างที่เขาเคยใส่
นี่ค่ะ
ครับ ครับบอลองถามเขาเบิ่งก่อนเตรียมเป็นเบื้องต้นถามก่อนเพียเขาว่ากองตันหรือว่า
มีกล้องหลังพร้อมอ้าย กล้องหลัง
ถ้านั้นก็มีกล่องหลังอีกครับ
รถเขามันบ่ทันได้เฮ็ด
จ้ะ
ใส่ได้คือกันคันเดียว
จริงขายลง
อันนี้ถามราคาไปเท่าใด
เออถามเขาเบิ่งก่อน ครับ
เก่านอกแท้เลย
เดินมาทำคลิปมันก่อนเดี๋ยวจะโทรหากัน
ลองได้นะ อันนี้ถ้าทำเรียบร้อยอยู่ประมาณล้านหกห้าค่ะ เดี๋ยวขอถามราคาอีก
ตัวนี้ใช่ไหมถ้าทำเสร็จแล้วใช่ไหม
เพื่อความชัวร์ก่อน แมน อันนี้คือทำให้เรียบร้อย
อยู่ญี่ปุ่นมันก็มีแนวห้องจีบมา
แม่น
อหย่าง
เนี่ยมันก็มีแนวห้องเกือบ
เอามันรถมันเทไหม
โอ้
เดี๋ยว
โหมันที
แต่ว่าถ้าหาร้านต้นๆนะพี่มันจะเป็นนู่นมาร์คไฟ
ไหน
ทำเรียบร้อยเลยร้านสอง แต่อันเนี้ยหนูจบไปร้านสามกว่า
ไม่อยากได้มาร์คไฟไหม
ฮะ
ไม่อยากได้มาร์คไฟ
อยากได้อะไร
อยากได้รุ่นใหม่ๆโกบีว่ามีเดี๋ยวร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเป็นรถไทยเด้ญี่ปุ่นมันจะเป็นตูดสั้น พวกร้อยสี่สิบมันจะประกอบไทยประกอบไต้หวัน
ให้ถามสาวเอิร์ธหน่อยว่าฮิตาชิกับโกบีอันไหนดีกว่ากัน
ก็พอๆกันมันประหยัดน้ำมันทั้งสองยี่ห้อเลย
มันเครื่องอีสูกันเนาะ
แมนมันประหยัดน้ำมันเดี๋ยวหนูขอเช็คราคาก่อน
แม่นบ่โกบีอีสูป่ะฮะ
อย่าถามหลายบอฮู
เอ๊ะ
คอยตอบอุ้ยมิซู ถ้ารุ่นใหม่เป็นเครื่องมิซูนะโกเบอะแต่ถ้ารุ่นรุ่นรองรองลงมาหน่อยมันจะเป็นเครื่องอิซูซุ
อ่า เออคือว่าไปเอินทีมงานมารีวิวนี่นะเอินรีวิวเนี่ยไปเอินมารีวิวตอนที่กำลังมานี่แหละไป
อันนี้ก็เครื่องมิซู อีหยังก่อ ผู้ใดอะ
เอินมารีวิวข่อยเนี่ย
เอ้ยได้ได้เดี๋ยวข่อยจะรีวิวเจ้าเลยแป๊บหนึ่งเออไอโจก่อน
เออ ไอตัวยางไปบังหันเอินหาเราอยู่หัน
เออตีลูกค้ามาจากอุดร
แม่นแล้วติดลูกค้าครับแล้วบ่ติดลูกค้าสวัสดีครับกบลง <laughs> มาจากสูตรปันหยัง
ฮัลโหลนะคะ
สวัสดีครับ
ZX ร้อยยี่สิบเอ้ยร้อยสามสิบห้า US ขีดสาม
นี่นี่มาเบิ่งนี่คันคันล่างออกมันสิมอยจังซี่แหละ
เลี่ยนแปดสองสองศูนย์สี่
คือกัน บ่เกินกัน เหมือนกันเป๊ะเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวล่างบ่ล่าง
อันนั้นรถบ่ได้ล้าง
แม่นนี่นี่เห็นปะ
อันนี้เขาเจ้าก็สิเปลี่ยนให้บ่
นะอันนั้นคมมันมันเห็นปะมน
โอเคโอเคมาอยู่นะ
อ่า
เตรียมเตรียมติดกับ
แต่เราก็เล่ายังว่าคอยดูกัน
เตรียมตัวนั้น
เขากับเบิ้งเอาเขาก็จะพึ่งปากเขาเบิ้งไปก่อนเออเบิ้งใส่กันเออมันก็ลดล่างก็บ่ล่างเท่านั้นล่ะ
ยังว่าแบบ แต่ระบบกูบ่ได้ทำ
เขาหนอกมาระบบกันเป๊ะเนี่ยพันนั้นสิออกเป็นแบบนี้อืมก็อยาก
อันนี้เฮ็ดสีใหม่บ่
เตรียมกันจังสิเห็นไหมอ่าไปคล้ายๆนี่
อันนี้ทำสีใหม่
ก็คือรถที่เต็มสภาพก็คือใบแท็กใหญ่บูมอาร์มพิเศษ
อืม
อันนี้ใบแท็กสี่สิบอันนั้น
เจ็ดสิบ
มันเจ็ดสิบบ่เจ็ดสิบ
ของเราร้อยสามสิบซาซีติตอนนั้น
นี่นี่นี่ของเขาตัวนี้
อันนี้ร้อยยี่
เออ รุ่นหนึ่งคือกัน ตัวนี้
อืมแบบนี้โมง
เนี่ยตัวนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งตัวนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งเนี่ยรุ่น
มีหัวแยกอยู่แม่นบ่น่ะ
ไหน
มีหัวแยกอยู่
ไหน
แม่นบ่
บอถ้ามีลายแยกมันก็จะมี ถ้าเป็นลายแยกมันก็จะมีแป๊บไปนั่นไปลายแยกเขาเรียกลายแยก
รอยแยกมันเบิ่งจากตัวใด ฮะ
หึ
เบิ่งจากตัวใด
ได้แยกก็มันก็จะมีเส้นแป๊บไปอย่างนี้ แป๊บ
ใด
น้ำมัน
คันใดมีรอยแยกบอกสัญลักษณ์กะดู
อ่าคันไหนมีลายแยกใช่ไหม
มันไม่ค่อยมีเลยอะ
นี่นี่นี่ลายแยก นี่นี่ลายแยก
เอ๊ะ
จองแล้วติดต่ แล้ว
เออดูดูเฉยๆนี่เขาเรียกลายแยกนี่ถ้ามีลายแยกก็จะมีแป๊บวิ่งมาเป็นลายแยก
ด่าแต่กันเนาะ
สามารถเปลี่ยนใส่หัวกระแทกได้
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาอีกประมาณเริ่มเกือบเป็นแสนเลยถ้ามีลายแยกนี้
จะได้ดูไว้ว่าตัวไหนเป็นลายแยก
อันนี้ร้านแปดห้า
นี่ค่ะ
เป็นหยังเป็นหยังลอยอยู่ที่แพงกว่าร้อยสามค่ะ
ฮะ
ไม่ลอยแพงกว่าร้อยสาม
ร้อยยี่สิบแพงกว่าร้อยสามห้า
อันนี้ร้านร้านอะไรกัน
ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นตูดเงา
อ่า
ตูดเงามันจะเป็นสเปกบานห้องมันก็เลยแพงอีอะไรก็ช่างถ้าเป็นสเปคไทยแพงหมด สเปคบ้านเราแต่เห็นว่าพวกรถฮีโน่อีซู
อ่า
หกล้อเนี่ย ถ้าตรงรุ่นบ้านเรา 4HK ยังนี่ เอาละราคา ก็จะอัพขึ้นมา ก็คนที่มาซื้อกันดิท้าว่าตรงรุ่นมันเฮาบ่
อ่า
อ่าอะไรใส่น้ำกันได้บ่
อ่า
ประมาณนั้น
ตัวนี้เท่าไหร่กับตัวนี้
ล้านแปดห้าครับ นี่กันตกคือกัน ผมบอกได้เลยคัน
ลูกอามซ้ำกัน
คันเอาเอาเงินที่เกินไปอ่ะเอาไปนั่นน่ะเออ <laughs> เหลี่ยมยมๆแต่ว่าพวกนี้เขาเจ้ามากอ่ะแค่ล่าง เขาเจ้าว่าทันได้เห็นอหย่าง
อันนี้ก็มาจากญี่ปุ่นแท้เลย
ญี่ปุ่นแท้เลย
บ่ทันเปลี่ยนให้
ผมเห็นรถรถเนี่ยถ้าพ่อแถกมันเป็นจังซี่ก่อนเขาเสียวลงจากเรือ เขาเสียวเคียนย้อนลงน้ำไอ้แถกมันจุ่มน้ำแล้วก็ปั่น
อืม อืม
ตรึดปั่นซ้ายปั่นขวาให้ขี้ดินมันออกบัดนี้แถกมันพอมายืนบ้านเฮามันเลยเป็นจังซี่นี่มันเลยแดงๆเลย
มันเลยกี่สนิท
เห็นคักแล้ว เห็นในคลิปคักแล้วก็จะเอาจุ่มลงในน้ำจุ่มลงเครื่องแถกเนี่ยแล้วก็ปั่นล้อ
ปื๊ด ติดจองเบิดแหม ขายดีคัก
ติดจองก็คือล้อล้อเข้าไปเฮ็ดสี
อืม
โอ
รอ้เข้าไปทำสี
ติดจองหมดไหม
บ่ติดจองหรอกคันใดติดจองจะเขียนมาติดจองหรอก
แต่ จักแหล้วว่าแต่จอดอยู่นี่ติดจองเบิด
แต่ที่มีจองคันนี้ นี่คันนี้ที่บอกว่ามีลายแยกติดจอง โอ้แต่มอมายืนอยู่อั่นญี่ปุ่นเหรอตอนนี้ เหมือนมันยืนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลย ตอนนี้อลังการมาก ก็จะมีเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ดูนะ อาจจะพูดเป็นภาษาอีสานบ้างถ้าสาวเพื่อนเขาบอกภาษาอีสานหรอก
กำลังฝึกพูดอยู่ค่ะ พูดไม่ค่อยถนัดหรอกกำลังฝึกอยู่
กำลังแคดเลสด้วยแคดเลสเรา
พูดไม่พูดไม่ค่อยถนัดตกหลุมติเอ๊อะติ
อืมบอกบอกว่าไม่ค่อยคล่องหรอก
ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
ทำทำเสร็จสับเรียบร้อยอยู่ร้านห้าห้า
อันนี้มันรุ่นหนึ่งนี่ร้อยหกสิบว่ะ
บะมี่ร้อยสามห้า
นี่ไหม
เออร้อยสามห้า
คือขั้นยังเอาขั้นนี้วะ
อันนี้มันร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบซาซิส
อ๋อ นี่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 
ร้อยสามห้า US ขีดสาม
ร้อยยี่สิบ
อันไหนโอ้หมายถึงขั้นนี้บอกอันนี้ขั้นนี้กับขีดสามคือกันเลย
นี่นี่ เออ เออ
มันคือขั้นพอกันนั่นล่ะย่างจ้า
มีเจ้าของไปนี่ เท่าไหร่นี่เท่านี้
ขีดสามอยู่กับบ้านลานแปดหาอ้าย
โอ้ยมีแม่พาเฮ้ยเออไหนโจมาร้องให้เจ้าบ่าวเลยนะวะ
เดี๋ยวเราอัน
เดี๋ยวเราติดลูกค้าอยู่จะไปกวนเราหั่น
อหย่างก่อน โทรเอิญแล้วแล้วเดี๋ยวเราบอกว่าเราเคลียร์อันแผนที่ส่งรถก่อน
เดี๋ยวคลิปนี้จะพาดูทั่วๆไปก่อน
เซลส์ขาวรถ อันนั้น ขายรถสวยกว่าใน อั่น ไลฟ์สดอีก
โอ้ย
พ่อแม่อายบอกว่าอยากได้น้องนางแล้วไปเป็นลูกไผ่
สงสัยสิได้เลี้ยงเบียร์แหละ พักก่อนเด้ออายพักก่อน
ตื่นก็สวยๆ
อย่าปาก
เวียกก็บ่เฮ็ด
อันนั้นเป็นมันเป็นคอนเซปต์ของห้างร้าน
เพลงมันคือเป็นจังซั่น
มันเป็นคอนเซปต์ของห้างร้านตัวอีหลี เอาเพิ่นไปใส่
กินเบียร์น่ะก็สู้ตาย
อันนี้ก็คืออุ้ยเบาเบาบ่ได้เดี๋ยวนี้เราต้องสต็อปไปก่อนเนี่ย
จะวาง
แล้วเจ้าค่อยถ่ายใหม่เด้
ออกมาเลย นี่ตัดต่อได้อยู่นี่มา
บ่ได้
ฮะ
บ่ได้ อันนี้เบาออกไหมบ่ได้จะปิดก่อนค่อยเบาอีหลี
เจ เจ
เออ
เอานั่นนี่มันมีสองไม้ไหม
ก็ปิดทั้งสองไหม
เอาสั่นเดี๋ยวถึงร้อยบันทึกเดี๋ยวถึงร้อยบันทึกกันแน่เกียงเอียงนึง
อ่ะครบแล้วครบแล้ว
อ๋อเขาจะบอกว่าอันมีค่าน้ำซ่าอยู่สองหมื่นคันเสียให้เขาเจ้าซื้อเด้อ
โอ้ยบ่ได้เครียดดอกให้สาว
เฮ็ดไม่เฮ็ดไม่บ่เลยล้านหาหา
ฮะ
เฮ็ดไม่บ่เลยล้านหาหาอย่าให้เขาเจ้าต่อเด้อ
คนตรงๆอ่ะ
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะ
บ่ได้ให้คนแหม
สาวและกำลังเลยติดสินบน
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ
สาวและกำลังติดสินบน ฮะ
ลูกค้าว่าจะโอเคหรือเปล่านะคะ ขอบคุณค่ะ
คนดาวบ่ให้ทุกคน.